ตัวละครใหม่อาอินกับการระเบิดแหวนมังกร 5 ชั้นทำยังไงให้ถึงทันและระเบิดแหวนมังกรทันใจนะครับ เราสามารถจัดทีมแบบนี้ได้เลยครับเพื่อนๆ เป็นทีมตีกระดูกล่าสุดของเพจปัจจุบันนะครับ ก็คือเซียเซีย speed หลงหลง ATK นะครับหลงหลง ATK ก็จริง แต่ของผมเนี่ยผมใส่พลังจิตล้วนเลยนะครับ เพราะผมเนี่ยทำการ drop damage ถังซิลแล้วก็ damage ต้าวหลิวลงมานะครับ เพื่อให้ร้อย ATK หลงหลงเนี่ยแซงส่วนต้าวหลิวนะครับ ก็จะใส่เป็น HP ปกติเลยครับ ส่วนแหวนคู่เนี่ยใครใส่เป็นแหวน1ธรรมดาก็ได้นะครับ เหมือนเดิมนะแหวน1ธรรมดา แล้วอาอินเนี่ยผมจะใส่เป็น222นะครับ ไม่ใช่22นะครับแหวน8เนี่ยมันใช้แค่แหวน2กับแหวน3ผมก็จะใส่สาย2นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ 1M 2 วงนะครับออสการ์ก็ใส่ม้ากับม้าเพกาซัสนะครับ ส่วนถังซิลเนี่ยก็จะใส่เบิ้ลนะครับ ใส่มดกับใส่ หมาป่าสุนัขจันไรเฮ้ยถูกแล้ว แล้วก็หลงหลงใส่แหวน7ประหลาด แล้วก็ล่าลมนะครับ800,000 ปี ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยว่าอาอินระเบิดวงแหวนมังกรเป็นยัง เรามาดูเทคนิคการตีกันครับเพื่อนๆ เซียวเซียวปรับ skill กระตุกมากก็ไม่ได้นะ เซียวเซียวใส่ skill นะครับ แล้วก็ หลงหลงต้ามหลิวถังซิวตีธรรมดานะครับ จนกว่าอาอินจะได้ mark แหวนต้นไม้นะ ขั้นแรกเนี่ยก็คือมีแค่นี้เลยนะครับทำยังไงก็ได้ให้อาอิน mark แหวนต้นไม้ โดยที่ตัวละครไม่กางกายเท เพราะถ้าตัวละครกางกายเทเนี่ยมันจะเสียเวลามากครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราห้ามให้ตัวละครกางกายเทเด็ดขาด นี่ครับเพื่อนๆ อาอินก็ mark ไปเลยครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ถังซิลใช้แหวน9ก่อนเพื่อนเลยนะครับ ง่ายมากคือผมสอนแบบมันเป็นทีม auto อะแต่เราจะต้องปรับเล็กปรับน้อยก่อนนะครับ จริงๆอะถ้ากดคุณขี้เกียจอะคุณ auto ไปเลยก็ได้ แต่อันเนี้ยผมจะทำให้ดูแบบเต็มสูบอะไรเงี้ย แต่ damage ผมอาจจะไม่ได้สุดมากนะครับเพื่อนๆ แต่ก็คือเอาเท่าที่ไหวแล้วกัน นี่ธรรมดาครับ เดี๋ยวเรารอถังซิลรอบนี้จะกางกายแท้แล้วก็ตีธรรมดานะครับ กางกายแท้ก็จะได้ buff 8 ชั้นของหลงหลงนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมีขาใหม่ด้วยนะครับ แต่ผมเอาแค่ขาธรรมดา ผมไม่ต้องการขาฟิลนะครับ เพราะผมจะไป อาเสี่ยวไปต่อเลยนะครับ มาปล่อย auto ไปแล้วครับเพื่อนๆต้าวหลิวก็ หลงหลงก็ auto ไปเลยครับ รอบนี้ เดี๋ยวเราจะให้ออสการ์ skill ก่อนครั้งหนึ่ง มา ก็เรียกว่าเป็น auto ชิวๆนะครับ มันไม่ต้องทำอะไรหลักๆ มันแค่ปรับตีธรรมดานะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเรารู้ว่าปรับตีธรรมดาตรงไหนบ้างเนี่ย ก็จะง่ายมากแค่เราทำให้ mark แหวนต้นไม้เร็วที่สุดนะครับ ออสการ์ให้ปรับตีธรรมดานะครับ รู้สึกว่าต้าวหลิวจะใช้แหวน9ได้เลย โอเคครับเพื่อนๆ ต้าวหลิวใช้แหวน9นะครับ ตอนนี้ขึ้นไป KP 6แล้วนะครับ damage อาจจะไม่แรงมากนะครับ แต่ KP 6แล้วครับ ใครตีถึงขั้นไหนก็มาตีกันได้บางคนถามว่าทำไมต้องมา test ด่านนี้เพราะว่าพวกขี้โม้ในเฟซอะครับมันเอาด่านนี้มาขี้โม้กันผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เล่นด่านเต้าหลิวหรือว่าปีปีตรงด่านใหม่ไงแต่เขามาโชว์ด่านนี้กันอะผมก็เลยต้องมาเล่นโชว์ให้เพื่อนๆดูเนี่ยทั้งๆที่ผมไม่ได้อยากเล่นเลยนะเพื่อนๆหลงครบ12ชั้นนะครับนี่ยิ่งอันนี้นะครับใครทำหลงครบ12ชั้นได้นะครับ damage ก็จะเยอะมากๆครับทุกตัวคือปรับตีธรรมดาหมดเลย ยกเว้นอาอินแต่จริงๆเนี่ยอาอินตีธรรมดาก็ได้นะครับเพราะมันมี buff อันนี้อยู่ เพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่ม damage ถาวรนะครับแต่ผมจะใช้ skill ผมไม่ได้ซีเรียสเลย ผมเอาแบบชิวๆครับเพื่อนๆตอนนี้ไป MP6 แล้วนะครับ คือจริงๆรอบนี้เราสามารถใช้แหวน9เป็นของถังซิลได้แต่ผมจะไม่ใช้นะ เพราะผมรู้สึกว่าถังซิลเนี่ยออก skill เกินผมใช้ให้เพื่อนๆดูก็ได้ เดี๋ยวผมใช้เพื่อนๆดูก็ได้ ปึ๊บ คือจริงๆเราไม่ต้องใช้ skill มันก็ออกอยู่แล้วไงมันค่อนข้างจะออกทีอยู่แล้วเนี่ยการกระตุกแบบนี้นะครับทำให้เราเสีย turn ไม่สามารถระเบิดแหวนอาอินได้ มั้งนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง safe นะครับ พยายามให้ระเบิดแหวนอาอินได้ก็คือแหวนมังกรนะครับแหวนมังกรเนี่ยเราต้องระเบิดให้ได้นะเพราะมันสำคัญมากนะครับ หลังจากนี้ผมจะปรับตีธรรมดาหมดเลยนะครับเพื่อนๆ ตีธรรมดาไปเลยครับชิวๆครับ ทุกตัว ยกเว้นอาอินนะ เดี๋ยวมันจะได้ stack ตอนที่ว่าให้อาอินระเบิด ตีธรรมดาหรือว่าออก skill ครั้งนี้ให้เกินเปอร์เซ็นต์ที่23นะครับ ถ้าออกเปอร์เซ็นต์ที่23เนี่ยอาอินจะระเบิดตอน 1-2% พอดีเพื่อนๆมาดูนะรอบนี้ผมระเบิดที่ 26% นะครับ 26% รู้สึกว่าผมจะใช้ skill ถังซิลได้เลยนะ หรือไม่ใช้ดีกว่า ไม่ใช้ดีกว่านะครับเพื่อนๆเพราะยังไงเดี๋ยวมันไม่ทันนะครับเราห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับ จริงๆมันแรงกว่านี้นะถ้าเกิดผมจำไม่ผิด นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกัน เฮ้ยใช้ skill เลย ใช้ skill เลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะถึง turn อาอินแล้วครับ เนี่ยชิลมาก สับไปเลย ยังได้สับอีกนิดนึงสับไปเลย โอเคครับเพื่อนๆคือผมไป drop damage ลงมาเยอะนะจริงๆเนี่ย damage ผมขึ้นไป P7 แล้วนะครับ ไปถึงหรือเปล่า ถึงพอดีครับเพื่อนๆเห็นไหมแหวนมังกรระเบิดนะครับ trick นี้ก็คือผมให้แหวนมังกรมาระเบิดผมไม่ได้สนใจ damage มากนะครับ แต่รอบก่อนผมตีขึ้นไป P7 แล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมครับแหวนมังกรระเบิดแล้วครับเพื่อนๆใครที่อยากเล่นอาอินนะครับระเบิดแหวนมังกรเอาเซตนี้ไปใช้ได้เลยนะครับอันนี้ของผมจบไปที่ TP6 แต่เดี๋ยวผมตีไป P7 แล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับการตีทีมกระดูกทีมของผมนะครับ damage ของผมก็ประมาณนี้เพราะว่าหัวฟิลถังซิลแขนฟิลถังซิลผมไม่มีนะครับแล้วแขนขาออสขาหลงๆผมก็ไม่มีประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆใครชอบกดไลค์ใช่กดใจอยากเป็นคนแท้เคไม่ต้องมาหาผมไม่ต้องมาถามผมผมไม่ให้ความรู้แต่ผมลงคลิปให้ดูแล้วนะครับก็ไปทำตามกันได้เลยนะครับ